มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สี่ตัว มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วฝูงอีกแล้วครับ โอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว หลายตัวครับ ปลานิลปลานิล สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ วันนี้หลุดเซียนยอถ่ายเขื่อนป่าสักครับมื้อนี้ เป็นจั่งใด หมายมื้อนี้กับหมาย กว้างน้ำยังหลายอยู่คือเก่าแล้วครับลดน้ำระดับน้ำก็ลดลง อยู่นะครับแต่ว่าน้ำก็ยังหลาย น้ำนิ่ง สิมานส่ำใด เดี๋ยวมาลุ้นเซียนยอกันครับมื้อนี้มาทั้งหมด3เซียนยอ น้ำเป็นยุบลงไปลดลงไปจากมื้อที่แล้วนะครับ หมายนี้มาตอนแลง ได้ปลากันหลายอยู่ ผู้หมานก็ได้7 โลละ 7-8 โล นี่ก็น้อยชั่วโมงเดียว ผู้ว่าหมานปานใดก็คู่ละ3 โล 4 โลอยู่ มื้อนี้จะเป็นจั่งใด <coughs> ได้ง่ายหมายบ่มื้อนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน มามื้อนั้นน้ำยังหลายอยู่นะมึงเนี่ย บ่เหลียวเห็นหญ้าหรอก มื้อนี้อากาศดีครับค่อยลมสวยมากจะเป็นยังไง ช่วงเช้าบ่ลม แดดก็เริ่มมีน้อยๆแหละ หยอดินแล้วหยอดินแล้วโอ้ยมาแล้ว กำมังกำมัง มังใหญ่ มังใหญ่ โอ้มังคู่หนึ่ง แล้วก็ตะเพียน4 ตัวครับมังใหญ่มังใหญ่
กะละมังจ้ะ
มาแล้วครับประเดิมแล้วครับ
กะมังกับตะเพียน
มังใหญ่2 ตัว ห้องผมเนี่ยกับมังเนี่ย กึกกึกกึก ตะเพียนน้อยหนึ่งตัว ถึงทั้งนอก จับ โอ้โดดออก หนึ่งตัวนิลน้อย
ปลาอย่างมาโดดตรงนั้น
มันปลาตะเพียนเลย เพียนน้อย ปากแดงเริ่มมาแล้ว
เย็นๆนั่น ไปเต้นเฮ็ดหยังล่ะ
ปลาบ่อยู่เลิกหรอวะอยู่ตื้นๆ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สี่ตัว มาอีกแล้ว เอากันบ่ถึกโดนนี่แหล้ว ถึกทอดเดียว เออปลามันง่าย ตัวก็ต้องง่ายหาน้ำหา ไม้กวางครับปลาก็ ง่ายไปเรื่อยคนก็ น้ำปลาไปเรื่อยยกวัดดวงไปเรื่อย สูง
อันนี้สุดยอด
มาแล้วครับสามตัว มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วฝูงอีกแล้วครับ ยังยึกยักยึกยัก มาแล้ว สี่ตัว ยอดินแล้วยอดินแล้ว
แบบนี้
เครื่องยึกยักป่านะนั่นน่ะ บดินเอง สนยุบอยู่ ป่าบดิน ย่อกระตุกย่อกระตุก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ปลาโดเพราะย้อนดินแห้ง
รู้
หานแมวแล้วปลาโด
เอาไปเป็น
โดน้อย แก้วคุณแก้วคุณ
เอาไปเป็นอาหารแมวแล้วเก้นั่นมาหรือ
มาอีกแล้วครับ โอ้หลายตัวหลายตัวหลายตัว หลายตัวครับ ปลานิลปลานิล
คนปวดง่ายเลยละ
หลอดตัวน้อย ข้างคืนติ
ค่ายลูกเสือดิ ปหาแล้วดิ โอ้เลย ลูกปหาแล้วดิ เบะขมิ้มขมิ้ม
สามตัวสี่ตัว นิลไซนี้ก็ ปลาแดดเดียวนะครับ ห้าตัว
นี่กำลังสวยด้วยเนี่ย
นามาเป็นฝูงเลยครับ ทีละ10 โต10 โต
มันก็หยัง มันยังไม่จับกลุ่ม
10 โตก็ครึ่งโลได้อยู่ซ้ำนี่ก็ได้ ใส่ซ้ำเนี่ย
คือไปหา3 4เขามาใส่อีกคนนี้เนี่ย3 4ก็จุดเลย
ย่อนะ เอาแยกเอา
แล้วก็กินบ่ข้าวอ่ะดิ
จากสมบูรณ์คือที่มาเบิ้งถังปลาคือว่ารู้ว่ามาหาปลา ไปเอาหญ้ามาแต่ว่าซั่น แบบว่าที่มาเปิดเบิ้งถังปลาเราเห็นห้อยเฮ็ดแล้วเบิดแล้วนั่นนะ
ป้าแล้วพอดีเนี่ยป้าเขาก็ไปกินข้าว เจ้าก็ให้กินข้าวดอก เดี๋ยวเอาข้าวก้อนนั่นคือ
ว่าเฮ็ดให้แล้วโลดจ้ะ มันจะขวดเก็บเอาซอย ถึงจะแพ้
ตายโอ้ ประสูด
มีหลายด้วย
ดิ้นโซตายแล้วว่าจะป่าใหญ่ไป กินยังแหง สูบหน่อย
มันปลาสูบมันมีสุด
ปลาเนี้ย คล้ายๆปลาสูบ
ปลากระโพกลูกปลากระโพก
สารมันหลายแล้วนั่นก็ได้
หลอก หลายรอบ หลอกหลอก
ยักยักอ่ะ ดินแห้งแท้สองตัวน้อยๆนึง อยู่ทั้งนอกนั่น
เรือ
หลุดละ
หอดหลอดบึด ย้อนว่าอยู่ไกลกว่าจะยังบ่ไป
เนาะ ยอดมึงดู
ยับยิบยับมาแล้วมาแล้ว สามตัว รอดรอด
ยอดปลากล้วยพุ่นละพอดี ปลากล้วย
ไก่ตัวต้น
น้องที่อยู่นี่
แล้วมาแล้ว สองตัว เก็บสะสมกันเรื่อยๆครับ
โอ้
แต่มา ทุกใส่เอาเบิดแล้ว
ลามาลาไม่ได้ออกกล้องดอกเจ้าอยู่ไกลหมู่โพด
ยอ4 เซน น้ำเชียงเอวหนึ่งวัน อู้ปลายัง นิ้นโอ้ ตัวสวยๆ ก็จะปลาโดหน่อยเว้ยเต้นแห้ง นิน